กลับมาช่วงนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะครับและการประชุมที่เกี่ยวข้องวันที่ สอง แล้วครับนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา โดยวิธีแรกในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนจีนครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติณนครเวียงจันทร์สปป.ลาว นายกรัฐมนตรีก็กล่าวถ้อยแถลงถึงความสัมพันธ์อาเซียนจีนซึ่งยังมีศักยภาพที่จะเติบโตผ่านการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านพร้อมย้ำสามความร่วมมือสำคัญในด้านการบูรณาการทางเศรษฐกิจและความเชื่อมโยงที่ไทยยินดีต่อความสำเร็จในการเจรจายกระดับ เอฟ ที เอ อาเซียนจีน สามจุดศูนย์ นอกจากนี้ครับอาเซียนและจีนก็ควรใช้ประโยชน์จาก อาเซป นะครับหรือว่าความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งไทยสนับสนุนการรวมสมาชิกใหม่ที่รวมไปถึงเขตบริหารพิเศษฮ่องกงส่วนงานด้านความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนนั้นจะดำเนินมาตรการยกเว้นวีซ่าอย่างต่อเนื่องและก็จะเพิ่มจำนวนเที่ยวบินรวมถึงร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆเช่นอาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ยาเสพติดการหลอกลวงออนไลน์ปัญหาหมอกควันและพิบัติภัยทางธรรมชาติส่วนสถานการณ์ในทะเลจีนใต้นั้นไทยยืนยันตามหลักการคือการยุติข้อพิพาทอย่างสันติครับ
ค่ะจากนั้นก็เป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีครั้งที่ ยี่สิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงในนามอาเซียน ในฐานะที่ไทยเป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียน สาธารณรัฐเกาหลีว่า มีการขยายขอบเขตไปทั้งสามเสาหลักของประชาคมอาเซียนพร้อมเริ่มต้นเดินหน้าจัดตั้งหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน และพัฒนาแผนปฏิบัติการอาเซียนเกาหลีใต้ฉบับใหม่ ถือเป็นแนวทางความร่วมมือในอนาคต ส่วนด้านการเมืองค่ะอาเซียนก็พร้อมสนับสนุนความร่วมมือเพิ่มเติม ในการจัดการกับปัญหาความมั่นคง ทั้งทางไซเบอร์ อาชญากรรมข้ามชาติ และความมั่นคงทางทะเล ส่วนความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอาเซียนสนับสนุนอาเซบและก็หวังว่าจะเริ่มเจรจายกระดับ เอฟ ที เอ อาเซียนเกาหลีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
นอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และในช่วงบ่ายก็จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ได้แก่ญี่ปุ่นสาธารณรัฐประชาชนจีนและสาธารณรัฐเกาหลีรวมถึงจะเข้าร่วมการประชุมและหารืออีกหลายเวทีเช่นการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด การประชุมสุดยอดอาเซียนแคนาดาสมัยพิเศษและการหารือแบบทวิภาคีกับผู้นำประเทศต่างๆ